อันจังซี่สะดอกคือ
ครับผมมาจากไหน
แม่มาสิเฮ็ดบุญคือกันว่าสิจากได้หมอลำมาลำสันนี้เดี๋ยวนี้
เออมาถึกมองเลยล่ะ
เออได้ยินแต่ข่าวเขาว่าอันวีรพงษ์บงศิลป์ปีนี่นะพระเอกนางเอกมาอยู่ไหมนะมีแต่ผู้เสียงดีๆ
จังเสียจังเสียหน้าตาดีเสียงดี
บ้า โอ้
สุดยอด
หน้าตาดีเสียงดี
ที่หนึ่ง
หน้ามันซ้ำปมือนี่ติ
โอ้ย หน่อย จังแม่นบ่บ่เข้าใจเนาะเฒ่ากะเฒ่าซื่อๆเฒ่าบ่มีความคืดคักเนาะ
เอาข่อยคืดน้ำแนวเดียว
คืดย่ำหยัง
ใส่นี้
โอ้ย ข่อยก็คืดคือกันล่ะ
เอาจังซี่ไปเอามาล่ำจะมาล่ำให้ข่อยฟังไปขันล่ำดีข่อยจิมัดจำไม่ขึ้นนี่โลดหนนา
เจ้าอยากฟังทำนองใดเรื่องใดบ่ว่าสิเป็นคู่ลู่นั่งอัว
เออเออ
รจนาสังทอง
เออเออเออ
นางหมาขาว
เออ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 
มีเบิด อยากฟังเรื่องใด
โอ้ ข่อยอยากฟังเบญจภาคีแหม่
โอ้ยเนาะเรื่องล่ำเรื่องล่ำที่ข่อยเอ่ยขึ้นนี่แหมว่าแม่นเรื่องในทีวี
โอ้ เอาจังซี่เลี้ยงได้ก็ได้ว่าแต่พระเอกมันล่ำดีข่อยเอาทั้งนั้นแหละ
อยากฟังทำนองใด
อยากฟังทำนอง สารคามเอา
บ่ยากเดี๋ยวสิจัดให้แม่นั่งทานั่งทานั่งฟังดีๆโลด
ให้ข่อยนั่งเนี่ย
นั่งนี่ละนั่งดีๆเดี๋ยวสิเอิ้นพระเอกออกมาให้เบิ่ง
อุ้ย
พี่น้องเอ๋ยนำภาพพี่น้องมาพบกับพระเอกน้อยนามนครับจากจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง
พระเอกมาอยู่ไหมติ
แมน
ไอ้คือสิเสียงดีคักเนาะ
พี่น้องเอ๋ยฟังเพลงแล้วมาฟังลำซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อทราย
เออว่าดี
นำภาพพี่น้องมาพบกับพระเอกน้อยนามนจากจังหวัดมหาสารคามพี่น้องมวลมวนครับ
เออจะว่าดีอีหลี
เนี่ยพระเอกออกมาแล้วเบิ่งเอาโลดเด้อแม่
ไม่อย่างนอกบัด
ฟ้อนงามๆโลดละ วาดศิลป์แห้งๆ สะอ่อนท่าฟ้อนพ่อแม่
ห่วย
ถือใจพ่อแม่ เบิ่งท่าฟ้อนโลดพุ่นนั่น เป็นได้แม่เป็นได้บ่จ้างบ่จ้างบ่
ห่วย เดี๋ยวฟังมันก่อน พระเอกตีนี่
พระเอกล่ะครับนี่
เอาโมเมนบักแบกถุงปุ๋ยอยู่รอบอกเขาสอสาข้ามตี
<laughs> บ่เว้ยมาตีหมอลำข่อยเสียงดีก็ดอเอาล่ำล่ะล่ำล่ำให้แม่เราฟังเนี่ย
เบิ่งคนหนาว่าเป็นแต่ท่านสมัยเนาะ หูบ่ว่าเป็นอย่างจังบ่ท่านสมัย
เป็นหนัง
เป็นแต่บ่ตีนโควิดน้ำเขา
บ่ติดตัวเขาฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออไอ้มุกสีดหลายๆโลด
ข่อยฉีดแล้ววัคซีนสิบแปดเข็มบุญ
สัมพ่อหนามึงเป็นจังสี่เนาะ
เอาเร่งไม่แค้นให้อาจารย์มาแค้นคนนี้ แล้วคุณพ่อเอ๋ย
ไม่หยังละละ
สวดสวดจากบาทเนี่ยพี่น้อง
หมอลำเขาสิลำเขาต้องเอื่นหาพอซะก่อน
เอาตี
อืม แล้วคุณพ่อเอ๋ย เสียงหวานหวานกังวานกอง
เสียงดีตัวละแม่
นี่คือเสียงขอดท้องพวกพี่น้องจำได้บ่
โอ้จะพจิจำหัวมึงได้เนาะ กูเขาก็พ่อมือนี่
นั่น
นั่นเห็นบอแม่ยกมาแล้ว
แม่
ผู้จำได้คอยมาแล้ว
แม่ยกแตกบึบบึบผู้ตัวล่ำขึ้นบ่ธรรมดาได้พระเอกข่อย
จ้า
ว่าซ้ำเนี่ย
ขอบคุณจ้า จ้าอุ้ยแป้งกันหนาคือว่าเขากันคักแท้แม่
ได้ผู้เดียวตีแม่
แม่คอยแม่คอย
แม่เจ้าติลา
เออขอยว่ามันไผแม่นึกตัวนี่
ฮะ
นึกใด
แล้วซื้อนึก
นึกใด
นึกได้
นึกบ่ออกว่าแล้วมันไผนี่ละ
เอาลำ
ฮอดใช่แล้วบุล่ะ
โอ้ยขอท้องอะละ
เฮ้ย
คุณพ่อเอ๋ย
เออ
ลำบทขึ้นได้สองร้อยหรือสิเป็นค้อนวอยได้สองร้อยกัว
ไม่เห็นหลายหน้าที่แต่บัด
บัดห้าเพิ่นมาสิให้แปดร้อยก็ยังให้ แม่นสองร้อย โอ้ยเด่นน้อยโอ้ยนอโอ้ยนอเออโอ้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 ยลันน้
โอ้ย
เป็นจังไดแม่ถือใจบ่
ำ
คันแม่นกูเนี่ยให้ร้อยเศร้าหัน สร้างให้บ่พอโลพังงานเป็นหมอลำจะได้มาผู้ให้คักแถว
ปาด
โอ้ยเบิ่งคนคือเสาหัวนี่แม่ โอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ยเอิญกูมาตีกะคักตัวนี่ไหม ผู้ฟังเอ้ย
ไม่หยังเนาะ
ผู้ฟังเอ้ย
ไม่หยังอีก
เหลียวมาเบิ่งตะพี่ยายหัวหยองสิปากแตก เมื่อวันตายสองคนเนี่ย
ว่าไม่ดู
เหลียวมาเบิ่งทั้งพี่ยายหัวหยองสิปากแตก
ลองเบิ่งแม่
เป็นหยังล่ะ
หน้าบ่แหกห้านี่มึงสิแหกห้าใด
ห่วย
ห่วย
เจ้าแม่นไผนี่
เจ้าภาพมาเก่งแท้
เจ้าภาพ
เจ้าภาพดิ
อืม
เหลียวเบิ่งหน้าบ่เป็นตามีเงินพ่อมิตร
<laughs> เบิ่งหน้าคนจะเบิ่งที่หน้า
เบิ่งมองได้คัน
เบิ่งกระเป๋าเงิน
เป็นกระเป๋าเงินเป็นไง
ห่วย
พี่
กระเป๋าเงินหนาๆนี่แจกติ๊บดีแท้ได้ดิ
เสตัง เสตัง
ปาด
โอ้ เงินอีหลีด่วนไหม
ล่ำล่ำล่ำเอาติ๊บเร็วๆล่ำเอาติ๊บเร็วๆเร็วๆเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
โอ้ยจะได้ตั้งใจรับนะฮะนี่ ผู้ฟังเอ้ย รับตัวตัวของพามีหน้าที่คือบักทอง ทองเองนี่ออกมาไถหน้าตั้งแต่สาวๆอุ้ยออกมาแต่สี่ตีสี่ตีห้าปัดนี่อีเมยังบ่มาเลย ท้องหิวเขาหิวน้ำจนว่าท้องเหี่ยวอุ้งปุ้ง
ออกมาวางหันหิวเข่าแล้ว
บักทองล่ำเรื่องบักทอง
เฮ็ดจะได้ อ้าวกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ตั้นนายไร
เหตุไฉนมันเป็นหยังจังมาส่งเขากูสวยกันย้อนว่ามันมาหาเล่นบาวอยู่นี่เอง
เนี่ย
อีเถ่า
มึงเอินไผอีเท่า
ปาโท
ไม่ยัง
มึงเป็นหยังจังมาส่งเขากูสวยแท้ ลูก นี่ออกมาไถหน้าตั้งแต่เศร้าๆมึงเป็นหยังคือนั่นมาส่งเขาแท้
กูมาจ้างหมอลำกูบ่ได้มาส่งเขามึง
เหตุแบบนี้มึงต้องตายเข้าใจว่าอีเถ่า
มึงเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
แม่ง
มึงลำฉากไหนเดียวเนี่ย
เดี๋ยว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 
ล่ำสากแรกนี่แล้ว
ฉากแรกมึงต่อการนะเมียเพิ่นหูจักสักก่อนว่ามึงเป็นบักท่องที่ไปไถให้ไถหน้าแม่มึงจังสีมาส่งเขามึงออกมาฉากต่อไปบุญแม่มึงจังสีมาส่งเขาบักปึก
โอ้ย แมน
ห่วย
เอา สากนี่บ่ได้ขาแม่ก็ตี
บอ
มึงกล่าวนะไม่พ้นกูจากสะกอนตัว
โอ้เกาน้ำซะก่อนเนาะ
เออ
โอ้
ฉากต่อไป
ขอโทษได้หลายคัน
กูว่าแล้ว
มันมันบอกคอยได้รับกับจังซี่ล่ะคอยไปล่ำซ้ายไปล่ำใสว่ามันงานแข่งกีฬาซี่เกมมาโลด
ปาดงานหลายตีละ
เป็นอย่าง
ปีละเทีย
โอ้ อามึงไง
สากต่อไปได้เนาะจังออกมาขาแม่
ฉากต่อไปมึงจะออกมาขาแม่มึงอยู่นี่
โอ้ขอขอโทษได้หลายได้คุณแม่เจ้าภาพ
เออ
มึงยังมาถามกูหมอลำเก่าเดี๋ยวนี้
อุ้ยเนี่ยบางหนาคือยังถาดห่างเจ้าภาพก็ได้
ป้า
โอ้ก็บ่บอกกันไว้ล่ะ
สร้างเลย
เป็นยังไงแม่
อันนี้ที่พระเอกไม่ฮะนะ
แม่นถึกใจบ่
บอบอบอคอยอยากฟังอันพระเอกอันนะแม่
พระเอกไหน
พระเอกอันดังๆเพื่อนไล่สดดีๆนะแม่ป้าจากขอนแก่นขอนแก่นนะแม่
โอ้ยพระเอกเงินล้านตัวนั้นน่ะ
พระเอกเงินล้าน
โอ้ยไล่สดแต่ละเทือแม่ยกโอนมาให้เทือละแสนผุนตัว
ไอ้นี่ละนี่ละคอยอยากเบิ้งบักนี่ละคอยอยากเบิ้งบักนี่ละ
บ่ยากแม่ได้สิเอิญออกมาให้ถ่าอยู่นี่เด้อ
เออ เออ
พี่น้อง ถ้าฟังพระเอกจากจังหวัดขอนแก่นเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง มาลาออกมามา
นี่นะ
นำภาพพี่น้อง
พระเอกจากจังหวัดขอนแก่นเนี่ย นาฏศิลป์ ศิลปะ
เสียงดีหน้าตาดีป้อนกะหวาน
รับไปมือสิว่าไป แม้แต่การฟ้อนการล่ำ
เบิ่งแต่ศิลป์โลดแม่ ป้อนหวานๆเด้อล่ะ
เออเออนี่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  นี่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 
พองป่อนพองหาวเนาะหามึงเอ้ย
อนุมันกันเฮา เนี่ย เนี่ยเนี่ย เดี๋ยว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 โคศก
อีหยังแม่
ว่าให้เอามาล่ำบอกมาล่ำเป็นอย่างจังเอาลิงออกมาโซ่บาเหนียว
ห่วย
หมอลำครับหมอลำ
หมอลำตัวนี้แม่พระเอกตัวนี้พระเอกเงินล้านได้นี่
หมอลำบ่เดียวนี่
ครับหมอลำครับ
เอาหมอลำใจไหนมันคือจังอันซุ่มอยู่รถแถวแถวอันบุงกูสมแนว
เขาแต่งหน้าเท่นไหม
แทนใดเอก
แต่งแบบนี้มันจังขัง
ขังแบบใด
จะขังบ่ขังแล้วแม่ยกโอนเงินมาเสียละแสนสองแสนผู้เนาะ
แมน
โอนมาให้เจ้านี่นะ
โอนให้พื้น
โอ้ยเนาะ
มันกะสีแม่นมันล่ำเป็นบ่ละเนี่ย
ห่วยมึงมีไผล่ำตายจะคนได้เดี๋ยวนี้
อุ้ย
มาถามไปทั่วเถอะ
เอาล่ำลาล่ำ
ลา
เออว่าจังไดล่ะ
โอ้ โอ้กูมาดีใจเทเบิดปีเบิดศาสตร์เขาเอินลากูมื้อนี่ละ ล่ำบอกครับ
อารับขนาดละค่ะล่ำดีแม่สิจ้างหัน
เอาทำนองไหนแม่
ทำน้องขอนแก่นแม่มากขนาด
ขอนแก่น
เอาดีๆเด้อล่ะเด้อ
คือบ่บุ
หันมาจ้าจะเอา
โอ้ย
แม่นกูล่ำบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหามึงเอ้ย
จ้ะขอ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 โทษหลายๆค่ะ
จะ จะแมน
โอ้ค่ะท่านมา
จะแมนล่ำสมกับมึงแต่งหนาออกมากกักเนาะกูศูนย์
ได้เงินกูบ่นะเนาะ
ฟังฟัง
เอา
หันมาจ้าทางกรรม
เว้ย
เป็นได้เมีย
หมอลำดังเมืองขอนแก่น
เสียงดี โอ้
พวกแฟนๆคงจื้อได้หลายปีแล้วดอกผ่านมา
สะอ่อนเสียงให้
เป็นจังไหน น้องแม่ป่า
อืม
หมอลำซาสมเสียงบ่นอ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำเดี๋ยว
ไม่ยังครับ
อันลำคือลำทำน้องขอนแก่นอยู่แต่ว่าบัดลงคือลงกาฬสินธุ์เอา
มาอยู่กับสินโดนครับแม่
โอ้มันเลยลงกาฬสินธุ์
แมนจักหน่อยบ่ว่าแต่หยุดล่ำกระลงกับสินเด้
อืม
ยันไปลงฮอดอุบลอยู่
โอ้ย
ไปลงไก่แต่เนาะ
สมน้ำ
ไอติ
เอาสมฟังฟังลูกสิลำสุฟัง
เออเอา
สมน้ำตามทองเรื่องพี่น้องเอ้ย ข้าพเจ้านี่รับหน้าที่เป็นขุนแผน
ฟังเอาโลดแม่
โอ
ตั้งแต่ขุนแผนออกรบจับซื้อกลับมา
้
ได้ยินข่าวว่าอีวันทอง มันนอกอกนอกใจขุนแผนเอาละมือเนี่ย
โอ้
ขุนแผนต้องไปเบิ่งกับหูกับตาให้ได้
อืม
ว่าอีวันทองมันคบสู่สู่ชายหรือบ่
สมบทสมบัติ
ปัดโทกูว่าแล้ว
นี่แหละ
กูว่าแล้ว
นี่แหละใครมัก
กูไปหารบเพื่อบ้านเพื่อเมืองแต่มึงมาคบสู่ชูชายมันหมายความว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเกียบบ่
มึงจะมายันกูเห็นยัง
มึงไม่ต้องเมาเลยอีวันทอง ปาดกูหยับตก
เป็นได้ไหม
อีวันทองอยู่ใส่
เมืองไหนอีวันทอง
ไม่บ่แมนเด้นี่
กูบ่แม่นอีวันทองกูเจ้าภาพกูเจ้าภาพ
เจ้าภาพตัวนี้
เอา
เฮ้ย
เจ้าภาพจริงเนี่ย
เออ
อันลูกขอโทษคุณแม่เจ้าภาพลูกขอโทษหลายๆอันคุณจ้างขุนแผน
ล่ำเรื่องใดนี่
คุณช้างขุนแผน
แมนครับ
มึงเล่นเป็นตัวไหน
เป็นขุนแผนครับ
โอ้ยจังเป็นมึงเถ่าข้าสุดเพจขากเนาะ
อ๋อคือว่าจังสันแม่
สากนี่มันสากแรกแม่นบ่
ครับ
มึงออกมากาวน้ำไอพี่น้องคนกูว่ามึงเป็นขุนแผนมึงออกมาฉากหนามึงจังสิได้ขาอีวันทอง
เออ
สากนาจังได้ค่ะ
เอ้า
แมน
โอ้ยขอตรวจหลายๆแม่ขอตรวจหลายๆครับสาก
ฉากต่อไปพุ่นน่ะ
สากเข้าไปเนาะ
โอ้
ลงไปท่ายาหมองเด้อ
เอาหมอลำจะเป็นจังซี่ตีเดือนนี้แม่ เอาจังซี่ซะไป
เอาจังไหนครับ
ข่อยขอฟังนางเอกซะไปข่อยสิเมียไป
ได้ครับผมนางเอกแห่งคักตัวเสียงดีหุ่นก็ดีแม่
นางเอกเจ้าเนี่ย
โอ้ยสุดยอด
ข่อยได้ยินแต่เพิ่นซาหนน่ะ
ซาว่าจังไหน
ว้ายนางเอกมาแต่ชิงซาสวรรค์นางเอกมาตั้งแต่พุ่นแต่พี่จะเหม็นมีแต่ผู้งามๆเพิ่นว่าหนน่ะ
แมน
ข่อยได้ยินแต่ลูกแต่หลานเขาว่าเขาไล่สดให้เบิ่งดอกว่า
ว้ายจังสี่รวดเร็ว
เอามาให้ข่อยฟังเอามาให้ข่อยฟังหนน่ะ
มาลามานางเอกข่อยแต่งตัวแล้วไปเนาะ
ใส่ล่ะ
นางเอกสาวสวยหุ่นดีหุ่นอรชรอ่อนแอน
อุปาท
เสียงดี
อุปาท
นางเอกมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
เนี่ย อุปาท
เยี่ยมหวานหวานเด้อนางเอกข่อยกะไรเยี่ยมหวานหวานเนี่ยล่ะ
ว่าตัว
ห่วย
ห่วย
ห่วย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 
มึงเป็นหยังคนเดียวเนี่ย
เป็นหยังล่ะ
ห่วย
ห่วย
เป็นหยังนางเอก
ห่วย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 
ห่วยแม่จ้า
เจ้าเป็นหยัง
บ่แม่นลาไปโควิดแล้วจีนี่
เอา
ห่วย
เป็นโควิดจะไหนจังสิเป็นง่ายเป็นได้เทีเดียวเนี่ย
เป็นแต่นอกเขาว่าป่วยไม่คอนเนาะ
โอ้ยคันเป็นโควิดสังเกตง่าย
ห่วย
มันเป็นจะได้ยังแม่
ๆจมูกจะไม่ได้กลิ่น
เอาตี
เออ
อุ้ยสร้างเบาสร้างมาแทนนี่
พิสูจน์บ้างก่อนนะฮะ
เหตุใจมาในรถหลายขั้นพิสูจน์ก็ได้แม่เด้อ โอ้ยบอกปอบกับบ่เบิ่งเขาเฮ็ดอีหยังเนาะ มึงก็เติมโทรศัพท์ฟอนให้อิ่มซะก่อนจะเบิ่งตลก โอ้ยขันมารอจะเนอะเสื่องตากหมอกกระเทยไทยลกทวิตซะหรอก ผู้ใดค่ะ เบิดทุกคนบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมาดีแท้
เอา
บ่ต้องบอกเขา
ได้เบิดสุคนบ่
บ่ต้องบอกเขา บ่ต้อง
แม่ยกก็จะใส่จ้า
มาเด้อพระเอกพระเอกหน่อยมาเอาเงินเด้อ
บ่ต้องบอกเขาเขาบ่มา ของ
ปาดแลนก่อนหมู ตีนกับว่าเจ็บบาดนี่
สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณหลายๆครับ
ลำบ่ถือ ลำบ่ถือคือเก่าในหมู่ติรอน
ผู้ใดล่ะซื้อผู้ใดอะน่ะ
เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน
อ่านซื้อไปกันน่ะ
สวัสดีพี่โสนอ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
แกแม่นปึกแม่นหนาคักเนาะ
อ่านมาจากไหน
พี่สโหน
โอ้
มาถ่ายรูปก่อนเด้อเพิ่นมาเดี๋ยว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 
โอ้ยพี่สวนสันดอก
ถ่ายรูปดิ
ข่อยคือบ่ได้ซามู
โอ้ย
โอ้ยมึงเอาอะไร
กูจังสี่ละ ซูมือนี่หมอลำลำบ่ถือขี้กับสร้างว่าแต่สร้างภาพเก่งดังเบิด
จ้าพ่อ
เงืดนะ
เดี๋ยวสูกูไทยน้ำเนี่ย
อ้าว
ขอเวลาพี่น้องเด้อ
เออ
ขอเวลานอกเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องทั้งต่างประเทศเพิ่นฝากมาไล่มาให้ค่ะค่ะจากน้อยพี่น้องอยู่นี่เพิ่นก็ให้อ
ค่ะ คี
ก
ขอบคุณ
ค่
่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ะ
นี่แหละเขาจังมาผู้เบิงหมอลำเป็นนะน่ะ
แมนอยู่เมืองนอกเพกามาให้เออบอกคือคนไทยจะพาเขาบตีจังเม็ดซุ้มตีดิแม่กระเทยหัวโปก
แมน
โอ้
เครื่องเสียงกูดีไปกติมาบดีมึงเอาแกนจะพุงไปจำมาถือเครื่องเสียงให้มุตูนี่ เงื่อนไหล
ไผล่ะว่า
รับประมาณนี้
อีลา
นี่ยัง
จะเป็นนางเอกอีลา
นางเอกประการแต่งตัวนางเอกหมอลำโลพวกนั้นนี่
โลหยัง
ฮะ
โลอีหยัง
โลตำรวจ ขี่ยางขี่ไปลำนี่มีแต่ตำรวจนำทาง
สังเกต น้ำเห็นอย่าง
หืมหัวหน้า หัวหน้าพาเหรียญไฮโล
วาย
เดือดเดือดกับผ้าต้มน้ำท่อมเมาว่าจะกนักโดนตี
จะเป็นนางเอกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
นางเอกตัวนะ
นางเอกไอ้เนี่ยมันคือจังว่าข้อเลยแถว
อหย่างว่าข้อเลย
ว่าข้อเลยสั้นเล่นะแม่
หัวใจแกบ่อยอุบล
ไป
เอาล่ำ
ฟังเบิ่งไปอย่างจะล่ำสู่เบิ่ง
ล่ำลาล่ำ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 
นางเอก จะเป็นหยอกแต่ผัวเพื่อนหันละยันแต่บเด่น
สิน สินเขา เสียงเจ้าเจ้าออกทั่วยานออกมาผ่านถึงหูแฟนกระดูต่างลายที่ว่าดีแต่คำยอง
ว้ายขี่ลอยก็รับเป็น
เอ้ย
ถือใจบ่แม่เป็นตาได้จ้างบ่
นั่ง นางเอกโทรทัศน์
พระทัดทีวีนี่นะ
เออบนแม่นออกโทรทัศน์เด้
ให้ออกหยังสัน
ออกหยัง
เอาโทรทัศน์ไปจำ ลองโควิดจากสองปีสิขายหัวหนีก็บ่ได้
โอ้ย
ไผ่ผู้มาฟังลองอย่าเครื่องจันทร์บาลองแอวแสดงไปตามแนวรับบทโกงเพื่อนแต่งตั้งตัวคอยรับเอา บทบาดีมีอยู่เจ้าย้ำเมื่อเสาแสดงเฮ็ดตามบทอาจารย์สอนจะได้เป็นอยู่ปานนี้
อุ้ยบัดยิ้มมันเนี่ย
ผมมาสั่งแต่นอทายิ้มเนาะ
ความดีมีอยู่หลังหานเอาความเข้มออกมาเอ่ย เผยว่าจาวาดเบา
ไม่ยังมัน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 
โอ๊ย
ไม่ยังมัน
โอ๊ย
ไม่ยังมันเนี่ย
ว่าว่า
โอ๊ย
จะเป็นยัง
โอ๊ยมาต้องมาจูน
จะ
เป็นหยังบ้านี่
ฮะ
มาต้องมาจูนขอรักษาบ้านมาแห้งแต่
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นจังไดบ้านี่
สุดมาจากไหนล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยหลงเป็นหลงหลงยกไก่อ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาไปนี่ยังนี่
ไม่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 อย่างนั้นน่ะ
ยังไหนยังไหนยังไหนยังน่ะ
เหล่าค่าย
น้ำน้ำอุ้ยโอ้ยว่าแม่น้ำมนต์
โอ้ยนางเอกเนี่ยเป็นผี ปกติใส่หงทองนั่นแหละ หงทองกินหีเหม็น หงทองไม่เคยรักใคร หงทองไม่เคยรักใครรู้ได้ยังไงรักโกกคนเดียวรู้ได้ยังไงรักโกกคนเดียวแต่กินเพียวๆหีเขียวทั้งคืน
อุ้ย
หงทองหงทองหงทอง
บอกเป็นแต่หงท้องขายดีแต่
เราค่าย
เราค่าย
ว่าท่านค่ายไปนะข้าอยากค่ายคุณไปเกือกลงสีจะค่ายกว่าเก่า ฉันมีน้ำเดียวว่าอีเขียวคอม
โอ้
มาอยู่กับอีนาเท่านี่เป็นเวลาสิบปีเศร้าปี
อืม
ตามันบอกเหตุฉันว่าจะหูว่าฉันยังมือเศร้าสีแดงยังมือแดงสีสิว บอกใครบอกมันเป็นสนิทว่าฉันเคยเป็นกะหรี่เก่า
โอ้
ปัดโท มาอยู่มาสิบปีเศร้าปีมันก็ว่าจะขาอีเถ่า
เนี่ย
ห่วย
เมื่อนี้มึงจะต้องแดกปิง
เอา
ห่วย
ตั้งแต่เกิด
เดี๋ยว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 
เมื่อบักกินมันจะต้องตาย
มาจากท้องพ่อท้องแม่กูบ่เคยกินปิง
มึงกินหรือยัง
กูกินแต่ก้อยซีนก้อยงัวละ
มึงจะแดกวะแดกนะอีตันดาน
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพได้นี่เจ้าภาพได้นี่เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพสิมาจ้างหมอลำได้นี่
มึงแดกแดกนะ ฮะ เจ้าภาพ
เออเจ้าภาพสิมาจ้างหมอลำได้นี่ว้าย
โอ้ยผู้หายไปดีกากามีเงินเนาะ
ตายแล้ว
บ่มีจังไหนกูขายที่กูแปดสิบไร่ผู้น่ะ
เอาตี
เอ้า
เอาแม่เจ้าภาพจีนี่
แม่เจ้าภาพ
อุ้ยขอโทษเจ้าค่ะ
สิได้งานบ่เนาะแบบนี้เนาะเป็นจังไหนแม่ขอโทษหลายๆเด้ออุ้ย
เฮ้ย นี่ตีนางเอกฮะน่ะ
เออ เขาว่าบ่ขายยายาบ่กินปิงบ่จ่ายเงินพะนะมา
อืมอืมอืมเอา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 รับเรื่องงากินปิง
ยากินปิง
สากนี้จะต้องผ่านก่อนได้คำ
ให้ผู้ขาดิพานก่อนมาเถอะแม่
แมน
แมน
สากต่อไป
ถ้า ต่อไปจะค่อยขา
จังออกมาขายา
ถูกต้อง
ว่า
เจ้าฮะน่ะ
ไปไปก็ได้แม่ฉัน
เอ้ย
ไม่อยากอายย้อนหลังแต่นี่
เฮ้ยแต่ละคนก็เสียงดีอยู่ดอก
เป็นจังไหนแม่
เสียงไข่อยู่
เออเป็นตาจะได้จ้างบ่
ปรับปรุงจักหน่อยนึง
ปรับปรุงหมองใดครับ
เออ ศาสตร์และศิลป์
กูว่าแล้ว มันบ่แล้วจักเทือ
เออศาสตร์และศิลป์ศิลปิน
มันมักคักคักเนี่ย
ศิลป์
มาคักอีบันทองฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ยังไง
หัวกูเด
ไม่
หัวกูเด
ไม่หัวเจ้าตัวนี้แม่โอ้ย
หัวกู
ผู้ใดปิดไฟฮะเนี่ย ปิดแค่อย่างไฟฮะนะเปิดทำไม
ไม่ โอ้ย
หัวกูแม่ หัวกูแม่
มึงที่ถามหาหัวอย่างวันทอง
ไอ้
กูบ่นึกบ่ฝันเลย กูออกไปรอบเพื่อบ้านเพื่อเมือง
สินึกสิฝันใจมึงบ่หลับบ่นอนฮะนะ
เป็นยังกูจังบ่หลับบ่นอน
มึงไล่สด
กูไม่ได้ไล่สด
มึงเฮ็ดหยัง
อ้าว
กูเอากับผู้เบา
อ้าวมึงหยุดบักขุนแผน
เอา
ห่วย
มีแต่สีลูลาพระเปียกคามนาคามตาใจเฮือบักกีนานบักนาเท่า
เอา
ห่วยไม่ยังมานี่
ญาก็กูเด็กกูบักขาญาเจ้าพาตัวใจงั้นกูเข้าใจปะ
ลา
ยาม
ซอยแม่แน่ครับ
ละท้องนี่มาน้อยหิวเขา อุกพ่อตายปัดไฟจี <laughs> อีเท่า
เอา
มึงไปยังคือมาส่งเขากูสวยแท้
ห่วย
ปาดกูมาอยู่ข้าวเดียวมึงเล่นสองสามคนเป็นบ่ผัวนี่ฮะมึงจะต้องตายพร้อมกันแล้วมึงนี่ฮะไปเลย
วัด
มึงนี่ ตาย
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงของพวกเราศิลปินภูไทครับนำความสุขความสนุกสนาน